ให้เวลา2 นาทีครับเชิญครับเราจะมาแสดงตรงนี้ครับ หัวหน้ากลุ่ม แล้วก็รองหัวหน้ารอง กลุ่มไหนเสร็จแล้วนะครับมายืนเรียงแถวกันครับ เอางี้กันระหว่างที่รอเนี่ยนะ ชื่ออะไร ชื่อเจ๊ๆก็ได้แล้วก็หัวหน้ากลุ่มแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าฐานนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีทั้งหมด3ตอนบ่ายจำไว้นะครับตอนนี้ให้คิดก่อนนะครับท่าทางเนื่องจากเวลาเราจะไม่พอนะครับระหว่างที่เราทานข้าวเราก็คุยไปนะครับแล้วก็สมาชิกชื่ออะไรนะครับ โอเคนะตอนนี้ หัวหน้ากลุ่มหนึ่งคือใครครับยกมือครับ ผมไม่เลือก เลือกให้เวลาอีก30วิ เพราะเดี๋ยวเราติดเที่ยงเราจะหิวใช่ไหมอ่ะ30วิระหว่างนี้ นะครับเนื่องจากเวลาเราไม่พอนะครับก็ผมจะให้ ระหว่างที่ ทานข้าวกันนะอยากจะให้ ทานเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็คุยกันว่าเราจะเพลงท่าทางก่อนที่จะเข้าในกิจกรรมภาคบ่ายเนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างแต่เนื่องจากเวลาไม่พอนะครับผมก็จะถามเฉพาะ หัวหน้าอยู่ข้างหน้า รองหัวหน้าอยู่ ข้างหลังเชิญครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นแถวตอนลึกครับ ตอนลึกก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ลองปิดท้ายเชิญมาตั้งแถวก่อนตอนนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะถามว่า ผลไม้ ผลไม้ที่เราชอบทานมากที่สุดคืออะไรในแต่ละแถวนะ เดี๋ยว พร้อมก่อนครับ ใครนับหนึ่งนะครับอาเจยกมือเด็ก อะไรนะแตงโม อายายตั้มมาช่วยดูด้วยแป๊บ ฝรั่ง ฝรั่งอ้าวเก้า เก้า ลิ้นจี่อ้าว10 10 10 10อยู่ไหน10จะเลือกอะไรครับ10ลองกอง ลองกอง11ยกมือครับยกมือด้วย สับปะรดอย่าให้ซ้ำนะครับช่วยดูนะครับ12 12อะไรครับ มะไฟ13ครับ13ครับ13ครับบอกแล้วครับ13 13 9ลิ้นจี่10ลองกอง11สับปะรด12มะไฟ13ลำไย14ตะกบ15มะพร้าว16น้อยหน่าอ้าวสองแถววิ่งที่ส้มโอกับแตงโม ส้มโออยู่ไหนครับ ส้มโอก็ทำเป็นอุโมงค์ เห็นไหมครับหันกันไหมครับ แล้วก็ คนที่อยู่ข้างหน้าก็ลอดจับมือครับจับมือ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 ลอดไปข้างหลังครับข้างหลัง ข้างหลังจับมือข้างหลังใครคนสุดท้ายครับจับมือครับจับมือนะครับแล้วก็ซอลออย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาที่เดิมอ้าวสาธิตกลุ่มสองครับเชิญครับ มะไฟกับลำไย มะไฟทำเป็นอุโมงค์ครับ มะไฟ มะไฟ อ้าวหลังมาเลยครับหลัง ขณะที่หลังมาหน้ามามาเลยครับมาจับมือนะครับอย่าให้โดน อย่าให้โดนโอเคเก่งมากครับอ้าวต่อไปกลุ่มที่หนึ่ง ผมบอกว่า พอเสร็จแล้วก็นั่ง งูลอกคราบที่ ลิ้นจี่กับลองกอง ลิ้นจี่กับลองกอง โอเคอ่ะอันนี้รอบสาธิตครับ ก็ หนู ขยับไปนี่หน่อย จำไว้นะ จำไว้นะเอาจริงนะ ขยับมาหน่อยเอ้า งูกินหางเอ้ยงูกินหางกินหัวกินตัวกินกลางนี่ครับกินหัวกินตัวกินกลางกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเอ้างูกินหางเอ้ยงูกินหางร้องกันครับงูกินกันดังงูกินหางเอ้ยงูกินหางกินหัวกินตัวกินกลางกินหัวกินตัวกินหัวกินกลางกินกลางงูลอกคราบที่แตงโมกับฝรั่งแตงโมกับฝรั่งเอ้างูกินหางเอ้ยงูกินหางกินหัวกินตัว กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งูกินหางเอ้ยงูกินหางกินหัวกินตัวกินกลางกินหัวกินตัวกินกลางกินหัวกินหางกินส้มโอกับแตงโม โอกินหางเอ้ยโอกินหาง กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเอ้าโอกินหางเอ้ยโอกินโอลอกคาที่ มะไฟ ลำไย มะไฟกับโอกินเอ้ยโอกินหางกินหัวกินตัว กินหัว กินหางกินกลางตลอ ตัวครับผม โอเค แล้วก็ไปเบิกอุปกรณ์ทางนี้ครับอุปกรณ์ จะใช้กระดาษแผ่นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งโอเคครึ่งหนึ่งหมายเลข1 2 3 4 5 6 7ครึ่งหนึ่งหมายเลข11ยกมือครับ11ครับ11 11ครับ11โอเคอะไรอ่ะ ตอนนี้ผมอยากให้น้องๆตรงนี้จะมาโรงเรียนก็วาดรูปเต็มเลยนะมาทั้งกันเลย เต็มตัว11 12เต็มตัว ครับว่าจินตนาการสวยๆใช้หัวสมองข้างขวา แล้วทำยังไงจะเป็นหัวสมองข้างขวาต้อง มี อะไรอ่ะ สี สีอะไร แต่เรา แล้วแต่เรา เขียนด้วยครับเขียนด้วยเขียนว่า หมายเลขแปดหมายเลขแปดแล้วก็วาด
วินัยเดี๋ยววินัยไปฐานสามนะ ตรงตึกกายภาพอ่ะ
วินัยเดี๋ยววินัยตามกลุ่มสองไปนะ
ถามจะมาจีบหรือเปล่าอ่ะ อันเนี้ยใครเป็นแบบอ่ะ นี่ไง เขาบอกว่าไงว่า บอกว่าเอาแบบนี้ก็ได้ นอนไม่ได้เอาแบบนี้แหละ
สองสามใช่ไหมตอนนี้นะตอนนี้กลุ่มหนึ่งเสร็จหรือยังครับกลุ่มหนึ่ง หนึ่งหมายเลขหนึ่งครับเอาเสร็จแล้ว เอามาต่อกันเลยครับเอากระดาษ ภาษาอธิบายว่ากิจกรรมนี้ได้อะไรและได้ข้อคิดอะไรครับ 1 2 3โอเค อ่า ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 12 กลุ่มก็ 10 11 12ร่างกายปกติ ไม่ต้องต่อ 11เดี๋ยวโชว์นะครับ ส่ง 7 8 9 10ส่งคนมา present หนึ่งคนครับ ส่งคนมา present หนึ่งคนว่าทำไมอ่ะเราดูแลสุขภาพดีอ่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ แล้ว ส่วน 11ร่างกายที่สมบูรณ์แบบมันจะเป็นแบบเนี้ยเปรียบเทียบกันเนาะทั้งหมดเลย ทั้งหมดไป ยกทั้งหมดไปนั่งก่อนครับนั่งตามกลุ่มครับ นั่งสองเชิญตัวครับจะได้เร็วนะ เดี๋ยวจะได้ไปทานข้าวแล้วนะ11 12เชิญตัวแทน11หนึ่งคน12หนึ่งคนเชิญวิธี ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอเค วิธี ก็บอกว่า
ปกเกล้าค่ะ ตอนนี้ก็เทิร์นวอร์ดอยู่นะคะ บ้านอยู่ในสามย่านนี่แหละค่ะ ก็อันนี้หนูก็เป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่งมานะคะ ก็คือจากการที่เราได้โจทย์จากพี่ๆไป ก็คือเราแบ่งกันเป็น 5 กลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะได้โจทย์ของตัวเองไป แล้วก็แสดงถึงว่า การที่เราทำงานเหมือนกับเราอยู่แต่ละฝ่ายแล้วเรา ได้รับหน้าที่คือได้รับคำสั่งของแต่ละฝ่ายไป แต่ว่าเราไม่ได้มีการประสานงานร่วมกันทั้ง 5 กลุ่ม เราไม่ได้มีการโทรกันไม่ได้มีการโทรประสานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานก็เลยจะออกมาเป็นแบบไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้ <laughs> ค่ะก็คือเราเหมือนกับว่าเราทำงานโดยที่เราได้แต่คำสั่งของเราไปแล้วก็ทำของเราคือเราทำของเราอย่างเต็มที่แต่ ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกให้น้องหน่อยค่ะ หมอวันวันเชิญค่ะ
เดี๋ยวหมอคอมเมนต์
ประธาน วิชาการ
อ๋อ เดี๋ยวให้คุณหมอทีเดียวเลยกันนะ เชิญตัวแทนของ6 7 8 9 10ครับเชิญเลยครับ สองคนได้ไหม ได้
ดีมากเลย
พูด
นะ
ลักษณะไหนก็ได้
ก็ชื่อนิกกี้นะคะ เป็นเภสัชกรนะคะ ก็คือจบการศึกษาที่เภสัชจุฬานะคะ อย่างน้อยนะคะ มันก็ออกมาเป็นร่างกายมนุษย์ใช่ไหมคะ อย่างน้อยมันก็ยังมองเห็นเป็นรูปร่างบ้างเนาะส่วนเล็กๆนะคะเป็นจิ๊กซอว์ต่างๆก็สามารถต่อเติมให้เขาเป็นมนุษย์ได้ แต่ว่าเราก็มีแรงบันดาลใจค่ะว่ามนุษย์ทุกคนอย่างน้อยต้องมีศิลปะในตัวเอง ก็คือมีกางเกงที่ต่างสีกันนะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจาก เห็นชมพู่ไปเมืองคานมา เราก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองคานเหมือนกันค่ะ อันนี้คือคานมานะคะก็คือค่อยๆคานเข้ามานะคะ ก็คือในแต่ละส่วนเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้องจะพูดอะไรเดี๋ยวให้พี่พูดหมดเลย พี่ต่อไปแล้วพี่จะพูดเยอะมากเลยนะคะ ก็เรา ได้คือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะคือเราก็อยากให้ผู้ป่วยทุกคนมาโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็กายนะคะจึงมีพวกเราขึ้นมาซึ่งให้เขานะคะ prevention อะไรนะคะที่พี่บอก prevention ใช่ไหมคะคือป้องกันไม่ให้เกิดโรคและเข้ามาที่โรงพยาบาลของเรานะคะ แล้วก็จะลดพลังงานด้วยเชื่อมโยงไหมคะ เชื่อมโยงไปหมดเลยนะคะเห็นไหมวันนี้เราได้อะไรเยอะแยะเลยนะคะส่วนกางเกงนะคะอยากให้น้องพูดนิดนึง นะคะก็อ่านกางเกงนะคะถึงแม้ว่าคนนี้จะขาไม่เท่ากันนะคะ แต่เขาก็ยังเป็นคนอยู่ ดังนั้นเราก็นับถือในความเป็นคนของเขานะคะ รวมถึงของการ HA ก็คือการที่เรามีการทำงานอย่างดีที่สุดในภาระงานของเรา แล้วก็บริการเขาด้วยความเป็นมนุษย์ นี่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
บุคคลต้นแบบนะคะ อันนี้ก็ เหมือนเป็นเด็กนะคะ น่ารักใสๆนะคะ
คือได้ในกลุ่มนี้ได้มีการคุยกันไหมคะถึงออกเป็นรูปนี้มาได้อะค่ะ
ก็
ได้วางแผนกันไหมคะได้คิดยังไงถึงออกเป็นรูปนี้
จากโจทย์อะค่ะก็คือให้วาดเป็นคนนอนนะคะ เป็นเพื่อนผู้หญิงนอนอยู่ แต่ว่าพี่ก็บอกว่านอนไม่ได้ก็เลยให้วาดตามรูปที่อยู่ในโจทย์นะคะเราก็วาดออกมานะคะ แต่ว่า เนื่องจากเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็เลยมีการตกลงกันว่าผู้หญิงนะคะจะต้องสวยนะคะ มีการเติมขนตาแล้วก็มีการปัดบลัชออนนะคะ ให้กับ น้องคนนี้นะคะ
คาดหวังอะไรคะหลังจากที่เราวาดรูปนี้เราคาด
เดี๋ยวให้เจ้าตัวถือดีกว่าค่ะ
ไม่อยากขโมยซีนกัน และนี่ก็เป็นต้นแบบที่ดีที่สุดในกลุ่มเรา เพราะว่าโจทย์บอกว่าให้วาดผู้ชายในกลุ่มเรามีแต่ผู้หญิง มีพี่ไก่เป็นผู้ชายคนเดียวก็นี่คือ สิ่งที่ เราคาดหวังว่าทุกคนจะเป็นผู้ชายที่ดีมีความสุขแล้วก็ ผอมเพรียว smart อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ใช่ สดใสไร้พุงค่ะ
แล้วคุณหมอได้แง่คิดยังไงคะจากที่กลุ่มนี้เปรียบเทียบกันทั้งหมดนะคะว่าในกลุ่มเราออกมาสวยสุดเนี่ยทำไมถึงออกมาสวยสุดอย่างนี้คะ
ก็เพราะว่าเราดู แบบว่าทุกอย่างทั้ง เป็นองค์รวมทั้งร่างกาย
องค์รวม อ๋อดูเป็นองค์รวม
ค่ะ ร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณนะคะ
บอกว่าคุณหมอหน่อยนะคะ
16 17 คนแล้วเอาได้ โอเค ได้แล้วใช่ไหมครับ จะเป็นกี่กลุ่มครับ โอเค แล้วก็เอามือยื่นไป เอามือยื่นไป คนไหนที่หล่อที่สวยที่สุดคนนั้นเป็นหัวหน้าเชิญนะครับ